อันนี้เป็นงูเห่าใช่ไหมลุง
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้ผัดสั่งผัดเผ็ดงูเห่าด้วย <laughs> นี่นี่นี่อันนี้เป็นงูเห่าแท้ๆเลยนะครับ
ครับงูเห่าแท้
นี่นี่เดี๋ยววันนี้สั่งเป็นผัดเผ็ดงูเห่าด้วย หอมผักชี
ครับ
เฮ้ยมีพริกมีพริกด้วยมีพริกด้วยโอ้โหดูน่าจะอร่อยน่าจะอร่อยโอ้โห โอ้โหดู นี่นี่ โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ลุงต้มยำไก่บ้าน ใส่กะเพราลงไปด้วย งูเห่านี่ต้องผัดแห้งๆนะครับนี่ ครับวันนี้ผมอยู่ในเมืองลพบุรีนะครับหลังการไฟฟ้าพามากินเนี่ยครับ หลบมุมอาหารตามสั่งที่ไม่ได้มีแต่อาหารตามสั่งมีอาหารป่าด้วยพวกตะพงตะภาพ ต้มยำไก่บ้านเยอะแยะมากมายไปหมดมามาตามมาตามมาตามมามานี่มานี่มานี่ นี่บอกเลยว่ามีเยอะมากแกงป่าปลาคังแกงป่าปลาขาวแกงป่าปลาเนื้ออ่อนแกงป่าตะภาพปลาช่อนปลาบึกแกงป่าหมูผัดเผ็ดงูเห่าก็มีมีงูเห่าตะภาพน้ำอุทัยเทวีก็มีนะครับมีอุทัยเทวีด้วยโอ้เนี่ย ผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดปลาช่อนปลาบึกปลาแดงปลาบูปลาไหลปลาคังปลาขาวนกหนู ปลาช่อน
มีอินทรีไหม
ปลาอินทรีไม่มี
นกอินทรี
เออนกอินทรีไม่มียำกบโอ้ยเยอะมากมามาตามตามมาตามมาตามมา นี่นี่สวัสดีครับลุงสวัสดีครับนี่นี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับลุง
เอ่อ ซอยลมโชยซอยเนี้ย
ซอยลมโชย
ครับหลังการไฟฟ้าลพบุรี
อ๋อ หลังการไฟฟ้าลพบุรีเป็นร้านลับๆอยู่ในเมืองนะครับผม
เอ่อ
น้อยคนที่จะรู้ผมก็เพิ่งรู้นี่นี่นี่เดี๋ยววันนี้พามาชิมวันนี้อันนี้เป็นงูเห่าใช่ไหมลุง
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้ผัดสั่งผัดเผ็ดงูเห่าด้วยโอ้โหดูดู
ไอ้นั่นอย่างเดียว
นี่อันนี้คือลอกหนังแล้วเนาะอันนี้ฟีดไว้
ครับ ครับ
โอ้ดู เห่าแท้ๆเห่าแท้ๆ
ครับใช้ใช้อย่างเดียวครับ
เออ
เขาปวกเขาหม้อ
นี่ ไม่มีพิษใช่ไหมลุง
ฮะ
ไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อนี่
ตอนตอนนี้ไม่แผ่แล้ว
ไม่แพ้แล้ว
เพราะมันกำลังเย็น
<laughs> เย็น <laughs> นี่นี่นี่อันนี้เป็นงูเห่าแท้ๆเลยนะครับ
ครับงูเห่าแท้
นี่นี่เดี๋ยววันนี้สั่งเป็นผัดเผ็ดงูเห่าด้วย นี่ เหมาะเป็นกับแก้มเหมาะเป็นกับแก้ม มามามา
ค้างเขื่อนน่ะ
นี่นี่นี่อันอันนี้เป็นปลากายแท้ๆใช่ไหมลุง
ปะปลากายแท้ครับ
ปลากายแท้ๆก็คือเอาเอาอ่าจะมาขูดเนื้อเองแล้วก็หมักเอง
ครับ
นี่นี่อันนี้จะหมักแล้วก็ใส่พริกแกงใส่ไอตัวเขาเรียกอะไรนะ ถั่ว
ครับ
ถั่วถั่วฝักยาว
ครับ
นี่นี่นี่ทอดมันปลากายตอนนี้กำลังเริ่มฟูนะครับดูดู ห้าชิ้นเท่าไหร่ลุงเมนูนี้ ถ้าอย่างทอดมันปลากาย
หก หกชิ้นหนึ่งร้อยครับ
หก หกชิ้น
ขายถูกกันนะครับ
หกชิ้นหนึ่งร้อย
ครับ
อืม
ผัดงู
อ๋อ งู
ครับ
ผัดเผ็ดงูเห่าโอเค
ครับ
อันนี้ก็เป็นต้มยำไก่บ้าน
ครับ
นี่ อันนี้เป็นไก่บ้านแท้ๆใช่ไหมลุง
แพ้ครับ
ไก่บ้านแท้ๆเลย
ครับ
นี่ แล้วก็ใส่หอมผักชี
ครับ
เฮ้ย มีพริก มีพริกด้วย มีพริกด้วย โอ้โห ดู น่าจะอร่อย น่าจะอร่อย โอ้โห นี่
<laughs>
ต้มยำไก่บ้าน เสร็จแล้ว ต้มยำไก่บ้าน โอ้โห ดู นี่นี่ โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ลุง ต้มยำไก่บ้าน
ไก่บ้านก็ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งโอ้โห
ครับ
ไม่แพง ไม่แพง ราคา ราคาดี ราคาดี นี่
แล้วแม่ค้ายกแล้ว
อันนี้เป็นผัดเผ็ดงูเห่านะครับ นี่ งูเห่าแท้ๆเลยนะครับ
แพ้ครับ
แต่ไม่มีพิษ พิษออกแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค อันนี้เป็นพริกแกง นี่ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป
ครับ
โอ้ น่ากินมากเลยเลยมั่งลุง
ก็ใส่ไอ้
กระชายใช่ไหมพวกผัดเผ็ด หรืออะไร อันนี้อะไร
ใส่พริกไทยดำครับ
อ๋อ พริกไทยดำ
ครับ
นี่ อันนี้จะใส่เป็นใบกะเพราใช่ไหมลุง
ครับ
ใส่กะเพราลงไปด้วย
พริกไทยดำ
พริกไทยดำพริกไทยดำแห้ง
ครับ ครับ
อืม
แบบแบบอบแล้วไง
อืมอืมพริกไทยอบ อบแห้ง เด็กเสิร์ฟไม่มีลุง ต้องหาเด็กเสิร์ฟ
ก็มี
สาวๆสวยๆมามั่งแล้วเนี่ย
<coughs>
ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย
ก็ก็มีลูกชายมาช่วย
อ๋อ นี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว งูเห่านี่ต้องผัดแห้งๆนะครับ นี่
ใช้ได้ใช้ได้
อืม จะได้แล้ว นี่ใส่จาน โอ้โห ผัดเผ็ดงูเห่า นี่ ได้ละ พร้อมเสิร์ฟ ไป สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านอาหารป่าในเมืองลพบุรี ซอยหลังการไฟฟ้าลพบุรีนะครับนี่ เป็นอาหารป่า คืออาหารป่าแท้ๆเลย หากินยากมากในลพบุรี มาเจอละร้านลับ นี่นี่ อันนี้เป็นผัดเผ็ดงูเห่า ดูซูมมา ซูมมา ผัดเผ็ดงูเห่า อันนี้เป็นต้มยำไก่บ้าน นี่ แล้วก็มีอ่าอันนี้เป็นทอดมันปลากาย ดูครับ ทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายเสิร์ฟพร้อมนี่ครับ เป็นน้ำอ่าน้ำราด แล้วก็ สั่งยำไส้ตันไปด้วยเมื่อกี้ ที่ร้านอาหารเยอะมากครับ ร้านเปิดประมาณ แปดเก้าโมงถึงสองทุ่ม ร้านเปิดทุกวันนะครับ ชื่อร้านหลบมุม อาหารป่า นี่นี่นี่ ผัดเผ็ดงูเห่าตะภาพ ผัดเผ็ดอุทัยเทวี ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดปลาช่อน ผัดเผ็ดกบ ปลาบึก โอ้โห ปลาคะเอยปลาเออปลาคังก็มีลวกจงลวกจิ้ม โอ้เยอะมาก ปลาขาว ปลาเนื้ออ่อน ปลาช่อน หมูป่า นี่นี่นี่โอ้เยอะเยอะมีเยอะทอดมันปลากายปลาลักกล้วยทอดเนื้อทอดปลาซิวทอดก็มีปลาซิวทอดก็มี ปลาหลดก็มีปลาไหลก็มีใครเคยกินปลาหลดบ้างปลาคงปลาคังต้มยำนี่ต้มยำแกงปลาผัดเผ็ดได้หมดเดี๋ยวชิมงูเห่ากันซูมมาซูมมานี่นี่นี่ งูเห่างูเห่า ดูดูเมื่อกี้ไปดูต้องผัดแห้งๆนะครับงูเห่า อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเบอร์เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเบอร์ใหม่เบอร์เบอร์ใหม่นะครับศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สองร้านหลบมุมอ่าอันอันนี้เบอร์เก่าอันนี้เบอร์เก่าโอเคมามามา
เอาใหม่เอาใหม่
งูเห่างูเห่า ชิมชิม อืม อืม อร่อย งูเห่าต้องหัดผัดแห้งๆ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดพริกไทยเผ็ดพริกอร่อยต้องมาชิมกัน โหเผ็ดจริงๆ อืม อันนี้ต้มยำไก่บ้านดูซูมมา อืม ต้มยำไก่บ้านนะดู ไก่บ้านแท้ๆเลย นี่อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยยี่อันนี้ร้อยหนึ่ง
ถูกเนาะ
ไข่ถูกไข่ถูกดูไก่บ้านมีตับด้วยมีตับไก่ด้วยดูซูมมาซูมมา อืม เป็นไก่บ้านแท้ๆเลยเนี่ย นี่ ชิมก่อน ขออนุญาตสด อืม ถึงเครื่องถึงเครื่อง อืม ถึงเครื่องถึงเครื่อง นี่กินตับดูตับไก่ อืม วัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบแกดีเนี่ย อืมชอบแล้วก็มีอันนี้ อืมอุ้ย ทอดมันปลากาย
ชิ้นใหญ่มาก
เป็นปลากายแท้ๆ คือ ปลากายจากเขื่อนป่าสัก ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ดู อืม ดู อืม เนื้อมัน แน่นๆไม่มีแป้งผสมเลยเนี่ย เป็นเนื้อล้วนๆเลย หมักใส่กับ พริกแกงแล้วก็ ถั่วถั่วฝักยาว เดี๋ยวเหลือยำไส้ตันอันนึงรอทำอยู่ อร่อยเนี่ย ร้านหลบมุม ชอบงูเห่า อืม อืม นี่นี่นี่มาละยำไส้ตันดู ร้อยเดียว
ถูกมาก
ถูกมากเลยดิ เป็นไส้ตันแท้ๆเลยเนี่ย
ลองชิม
ชิมกัน อืม น้ำยำแกอร่อย อืม ดู อืม อร่อย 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 ราคาถูกด้วย อืม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากแวะมาอุดหนุนร้านหลบมุม แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านแซ่บเลยลพบุรี ส้มตำรับก้อยซอยจุ ซอยวัดถนนแค เป็นร้านผมเอง ร้านไอ้ส้มตำ